มะนาวโฆษณาเพิ่นว่า
ชื่อแม่นมะนาว
นาวนาว
มะนาว
มะนาวโฆษณา
โอ
มะนาว
้มะนาว
ม่วนบ่สาวจีนชื่อเพิ่น
มะนาวโฆษณา
ชื่อเพิ่นงามเลยสาว้มะนาวอ่ะให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อให้เซาให้เจ้ากลับมาเป็นคนปกติคือเก่าให้อยู่ดีมีแฮงอ่ะ
โอ
ดีแฮงคือกันเด้อ
ให้ แม่น
ขายไม่ใช่มาตรฐานบ่
อันนี้แม่นมาแต่ทาส
อืม
ยาคูเพิ่นผูกให้
อ่า เจ้าสิผูกให้เพิ่นบ่บัดนี้
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวกอดมา
อ่า ผูกไฟไหม้แน่
เออ
<laughs> ผูกขึ้น
เพิ่นสิแก้เอาจักว่าแต่เพิ่นสิผูก
บ่บ่เราบ่เอาแล้ว
บ่เพิ่นผู้
เพิ่นบ่เอา เพิ่นมีลายเซ็นแล้วเนาะ
มันยากแล้ว
นี่น่ะมีลูกชิ้นนี่
อาหารแรง
อือ
ไอ้บุญบุญว่าเงินกูหน่อยอันตัวผากเงินมาแล้ว
เออ
เอามาให้
อืม
จักค่ะ
น้องงามเลยเนาะ
เออ
เออ
เพิ่นจะงามเนาะ
เอื้อย
งามในแนวเอื้อยเนาะ
<laughs> บ่ได้ลง อ่ะ โอเคเนาะ ทางเราก็ได้แวะมาทางนี้ เราก็ได้ อ่า ได้มาอัปเดตทางเพิ่นอีกเนาะ มาถามอาการของเพิ่น ได้แวะมาหาว่าเป็นจั่งใด งาม ว่าสิพาอาน่าหมู่มาหาทางเจ้า
สบายดีเด้อ สบายดีแม่
ชื่อแนวใดเกาะนี่ค่ะ
กิน
จีน
สบายดีเด้อ
อันเด้
สบายดี
สบายดี
อ๋อเฮ็ดงามแท้มื้อนี้
สบายดีคนงาม
เพราะว่า
โอ้เฮ็ดงามบ่ลีผู้บ่ลอยอยู่
อันเด้ เพิ่น เพิ่นหั้นยังจื่อเจ้า จื่อบ่แหละ
จื้อได้เนาะเห็นกันอยู่
เสี่ยวบ่
หากเห็นอันนั้นอยู่หาก
หมู่
หมู่กันเนาะ
อืม
โอ้ เรียนรุ่นเดียวกันบ่
เรียนนำกัน
เรียนเพิ่นได้ไปก่อนเนาะเพิ่นจบก่อนเนาะ
สบายดีคนงาม
แม่นความเลาอยู่ บ่คันโตบ่ออกก็พร้อมกันคือกัน
ปตัวเรียนฮอดปสามบ่
ออก ปสามได้ออกออกได้เขาโตอีก
ปสามเนาะประมาณปสามมันจื่ออยู่
แต่ว่าเพิ่นเป็นครูอีกเดะ
บ่
เออ เพิ่นเป็นครูแล้วเพิ่นสอน
ยังแต่เจ้าได้จบใหม่
เป็นอาจารย์แล้วอาจารย์แล้ว
เราจบแล้วล่ะได้ค่ะอะไรคลิปแบบว่าสาวเต้าเพิ่นนั้นก็เลยมาเบิ่งอาการ
จบมาเตะคุณบ่ แม่ ชาวจีนเพิ่นอยากมาดินน้ำ
แม่นเพิ่นจั่งมาเบิ่งก็เลยพาเพิ่นมาเยี่ยม
แม่นมาเยี่ยม
มาผูกแขนบ่
ยาม
ได้พาเพิ่นมา
มาผูกแขน
แม่น
เพิ่นอยากผูก
ให้ผูกแขนบ่นี่
อืม
อ่า ผูก
อ๋อ
ถ่าย
ผูกแขน
หายมาเด้อสิผูกแขนเด้อ
ไว้นะ ถ่ายไปเด้อ
แม่น
ผูกแขนให้เพิ่นแหน่
ถ่ายนะ
มาดินะเพิ่นครั้งแรกเพิ่นก็ผูกแขน
อ่าให้ผูกแขนนำ
เศร้า
ให้ได้
หมู่เนาะ
แม่น ผูกแขนให้ดี เซาเนาะเฮ้ยเนาะ
ข่อยเพิ่นผูกให้แล้วข่อยนะ
ไป เศร้าเนาะเพราะว่าหมู่รุ่นสมัยเรียนเนาะ
เฮ้อ
มาเยี่ยมมายามเพิ่น
แม่น ก็เลยว่าพาเพิ่นมาซะ มาเล่นนำว่าซั้นซะ คนงามเพิ่น
สาวจีนเพิ่นก็เห็นในคลิปเนาะ
แม่น มาพ้อมาหาคนงามก่อน
ต้อง ห้ามบ่มีสายกล้อง
ป๊าใส่เสื้อลาย อั่น กาช้างงามแท้เฮ้ยเสี่ยวมื้อนี้
เสื้อเจ้านี่ไผซื้อมาฝากเพิ่นคืองามแท้
ไอ้บุญลงไปนี่ดิ
โอ
โอ
โอ้
้
้
ได้เสื้อใหม่
งามเนาะ
ทรง
รูปยังนำเสื้อน่ะ
จ้ะ
โอ้
เออ
จักฮอดช้าง ทางสาวทองนี่จักบ่ช้าง
บ่ บ่ปานใดเดะ
บ่เคยเห็นโตจักเทื่อเนาะ
เอ้า เฮ้ย ไผหวีผมให้
ดีเอง
หวีเอง อันโตเปียให้เช้านี้อะ ย้าแล้วบ่
อืมแก่เลย
เป็นหยังอะนะ
เอาแบบพื้นนี่ด้วยนะแต่ชงใหม่ด้วยแต่ชงใหม่
โอ้
เนาะ
คนงาม
เฮ็ด
ชาวทอง
เนาะ
ทรงใหม่เลยนะ
นี่จัก
แม่นความงามงาม
อยู่ช่วงเดียวอยู่เบิดมื้อติ
เมื่อแล้วบ่วันนี้เออ
ผมเกลี้ยงเลยเนี่ยผมเกลี้ยงงามเลย
งามเอ้ย
อาบน้ำอาบในแล้วบ่
แม่น
เออ
อาบแล้วบ่มื้อนี้น่ะเฮ้ย บ่ทันอาบน้ำ
นะถือว่าเป็น
ช่วงเดียวสิเบิดมื้อเนาะเปลี่ยนช่วง
กินข้าวแล้วบ่นี่นะ
เดือดเป็นเงาโพยนี่
แล้วบ่
เป็นเลือดโอ้
<laughs>
ยังบ่เช้าบ่ซะ
เป็นมาจักมื้อแล้วน้อง
สี่มือนี่แหละ
อ๋อปกตินี่เจ้าเป็นจักมื้อ
โอ้
สี่ห้ามือ
โอ้
โอ้ ก็ถือว่าใกล้สิแม่น
ก็อีกสองมื้อซั้นเนาะเพราะว่าสี่มื้อแล้ว
สี่มือเดียว
คันว่าทางให้เพิ่นใส่ผ้าอนามัยนี่ต้องเป็นแบบติดน่ะคือของคนเฒ่าเนาะแม่เนาะ
อืม
มันสิใช้ง่ายเนาะ
ใช่
แบบ แบบติดเอาอะแม่น
แต่เป็นแพมเพิร์สวะ
เป็นแพมเพิร์สแบบของเด็กน้อยอะเนาะ
อืม
โอ้ เจ้าบ่บอกแต่มื้อแรกเนาะ สิซื้อมาให้เนาะสาวทอง
แม่นอยู่
แต่ว่าอันนี้ก็สิเซาแล้วเนาะ เพราะว่าสี่มื้อแล้ว
เอาไหมเฮ้ย ผูกให้เพิ่นแหน่
อืม
อา ไป
นี่เนาะ
ให้หมู่รักหมู่แพงเพิ่นผูกให้เด้อบัดนี้เด้อ
ผูกกันบ่บ่ได้ผูกบ่
แม่น บ่เจ้ามาข้อย
บ่ข้อยผูกแล้ว
เออ
ผูกเรียบร้อยแล้ว ข้อยมีแต่เจ้า
ข้อยแฮ่งมาผูกขวัญต้อนรับเลาแต่โดน
นี่เอาเอานี่เอาผ้าอันนี้ ผ้าอันนี้คือสิยาวกว่าสั้นโพดอันน่ะ
อืมยาวกว่าสามคนยัก
อ่ะจับมาหน่อยเด้อ
แม่นความ
คันว่าไผมาเยี่ยมมายามเพิ่นต้องผูกรับจับเอาเพิ่นแม่นสาวจีนเอ้ย
แม่น
ได้
เฮ้ย
อ๋อ
ผัวไว้เนี่ยถูกกัน
โอ้ แม่นความ
อ้า
แม่นความโตเฮ้ย
ว
ผูกให้เลาเอาผัวแน่ว่าซี้เด้อ
อ้าวให้ได้ผัวไวๆเด้อสาวจีนเอ้ยบัดนี้
แม่นความ
เอาตัวนี้นะ
อา
เอ็งก็คิดว่าโตจักได้ว่าเลาทันมีผัว
อา
เอิบ
โตได้ไปหาเลาอยู่บ่
ผูกอันผายเป่าบ่
คือจักว่าเลายังบ่มีผัว
เป่า
เด้อ
ไข่เป่าได้บ่ไข่เป่านี่
ได้
อ่า
<laughs> เพิ่นได้นะเพิ่นว่า
ผูกของขวัญมาแล้วไปผูกไข่เป่านะจะดีแบบนี้นะ
อ้าว เราหายังสาวจีนบัดนี้ เออ
หาแนวเอิ้นขวัญได้ว่า
โอ้
<laughs>
เอิ้นขวัญมันจั่งมาเนาะ
เห็นมา อืม
เอาพอตู้ไปโชนบ่เอิ้นเพิ่นมา
แม่นเอาพ่อใหญ่ไกสอนเอิ้นมาเนี่ย
จั่งมาเนาะ
<laughs>
แม่น
เออ
อาหารที่ก็ได้
เอาเว้าดังๆนี่เด้อสาวจีนเด้อ
เออ แม่นแม่น
เออเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะ
แม่น
ให้กดนี้ให้กดนี้เด้อบัดนี้
หมู่ก็เว้าบ่ได้เป็นได้หมู่ก็
จับเอาเด้อเฮ้ย
อ่า แม่ทางแม่เพิ่นจับแล้วเนาะ
โอเค ใบหยังเฮ้ยน่ะเฮ้ย จักบ่
ใบยังนี่
เช้า
ใบซาว
แม่นบ่ใบสาว
ท่านไกสอนมาจับเอาเพิ่นแหล้วเนาะบัดนี้เนาะ
สองหมื่น
แม่น
เออ
แม่นความ
ให้สองหมื่นพุ่นละพู้
สองหมื่นกีบบ่
<laughs> บ่ธรรมดานะ เพิ่นจักเบิดนะ
นะ
อืม
มาเลยให้กดนี้ให้กดดีนะให้ดีกดเข้าเงยเงยขึ้นมาบ่
เออ
เป็นแบบนี้นะ
อืม
ให้กดเข้าให้กดเข้าเด้อเออซื้อใหม่นะ
อ้าว
อ้าว
บ่ฮู้
มะนาวโฆษณาเพิ่นว่า
ซื้อแม่นมะนาว
มะนาวมะนาว
มะนาว
มะนาวโฆษณา
โอ
มะนาว
้มะนาว
ม่วนบ่สาวจีนชื่อเพิ่น
มะนาวโฆษณา
ซื้อเพิ่นงามเลยสาว้มะนาวอ่ะให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อให้เซาให้เจ้ากลับมาเป็นคนปกติคือเก่าให้อยู่ดีมีแฮงอ่ะ
โอ
ดีแฮงคือกันเด้อ
ให้ แม่น
ขายไม่ใช่มันขาดบ่
อันนี้แม่นมาแต่ธาตุ
อืม
ยาคูเพิ่นผูกให้
อ่า เจ้าสิผูกให้เพิ่นบ่บัดนี้
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวขอดมา
อ่า ผูกไฟไหม้แน่
เออ
<laughs> ผูกขึ้น
เพิ่นสิแก้เอาจักว่าแต่เพิ่นสิผูก
บ่บ่เราบ่เอาแล้ว
บ่เพิ่นผูก
เพิ่นบ่เอา เพิ่นมีหลายเส้นแล้วเนาะ
มันยากแล้ว
เนี่ยไม่ให้ทานเดือนเลย
ใช่อันนี้บ่
ไม่ทานอีกข้างหนึ่งอืม
เออ
อืม มาแต่ธาตุอิงฮังพู้นเดะ
เรื่องบุญผูกเช้านี่
อ
นี่คืรับ
ม
นั่นบุญคำด้วยบุญผูกไปเช้านี่
ผูกเพิ่นหั้นเนาะ
ผูกแขนเอาเพิ่นนะเอาผูกแขนเอาหมู่
แม่
ถ้าเป็นบ่แบบนี้นะ
แม่น
อันนี้
อืม
เบิ่งดู
ทักเป็นอยู่บ่สาวจีน
โอ้เคยทักอยู่นี่นะเคยทักเด้
ถ้าไม่ให้เด้อมื้อหน้าเด้อ
<laughs> แต่ตอนนี้ลืมแล้ว
เดี๋ยวเอาทักเอาแบบนี้บ่เดี๋ยวเบิ่งลานกันเอาลายบ่
เอาเวลาเด้อ ถ้าชงสินเหนือ
โอ้เป็นอยู่เป็นอยู่
ทักมาฝากเพิ่นเด้อมื้อหน้าเด้อ
เดี๋ยวมื้อหน้าทักมาให้เด้อ
อืม
ตกสูตรก่อนบ่
มาสูตรก็ได้มาสูตรเองได้
<laughs>
มาสูตรเอง
บ่สูตรก็ได้
เออ
เพิ่
ได้มาสูตร
เนาะ
เพิ่นเป็นอาจารย์แล้วเนาะแม่น
นสูตร
อ๋อ
มาสู่เองแล้ว
อืม
เอออ่ะไปเดี๋ยวมื้อหน้าทำให้เด้อ
อืม
อืม
นี่กว่า
ผูกมาผูกแขนเอาเลย
ให้ดีให้เซาไว้เนาะ
เดี๋ยวเศร้าแล้วไปเลยนะ
เราได้บัดนี้
แม่น
อยู่เหมือน
นำมาแต่พูดแน่
เอิ้นเพิ่นกินตำบักหุ่งนำนะ
จื่ออยู่บ่ มื้อกินปีกเป็ดน่ะ
อยู่อยู่
เอาเว้าสู่ฟังแหน่
อยู่หัวกระเทยเลยเนาะ
เอ้า
อยู่เฮ็ดหยังอะนะ
ไปเฮ้ยกะเทยไปเฮ้ยน่ะ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
ผู้ชายเนาะมื้อน่ะผู้ชาย
แม่นเขาอันนาง
อา
หมู่
ทอนเพิ่นเด้
หมู่เรานี่แหละ
เออทอนน่ะหมู่กันน่ะ
แม่นเรียนนำกันแต่กี้
เออหมู่เจ้าบ่
หมู่เฮียนนำกันนี่
เออ
บ้านบายๆเด้เนาะ
แม่น
อ๋อ เจ้าก็วัดประวายอีกนี่
แม่น
อืม
เพิ่นเฮ็ดหยัง
ไปเฮียนหลายบ่อนไหน
เพิ่นเฮ็ดหยังคือว่าอยากหัวน่ะ
ไปเฮียนบ้านไหนก็เฮียนบ่แล้ว
อา
แม่น
แม่นอยู่เนาะ
จื่อเบิดเนาะ จื่ออยากหัวกะเทยว่าซั้น
แม่นมื้อน่ะเด้เพิ่นกายเมื่อแหละเอิ้นเพิ่นนั่นกินตำบักหุ่งนำ
เฮิงเติบแล้วบ่
หม้องทิศหลังนะ
อืม
เฮ้ย ทิศหลังใช่บ่เฮ้ย
ทิศก่อนๆทิศประมาณสองทิศนี่แหละ
อ้าว แม่นใช่บ่เฮ้ย
แม่นตอนนั้นน่ะ
โอ้ อยากเข้าเดือนแล้วเนาะ
เออ เว้าง่ายง่ายก็คือทางเพิ่นก็ รู้
จื่อทุกอย่างเลยเนาะ
เป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่ปีกเป็ดน่ะ
แซ่บ
อืม กินกับตำบักหุ่งบ่
อืม
บ่กินกับกับข้าวเนี่ย
อืม
เออ
มื้อนั้นยังซะ
ข้าวแลงเป็น
ข้าวแลงบ่เนี่ยน่ะ
อืม
แม่นหยังอะน่ะ
ลูกชิ้น
ที่
เออก็
เออ
โชว์เพิ่นจักสิชอเพิ่นเออกระเทยทอนตัวว่าโอ้ยบอกไปจังซี่โอ้แม่นอยู่เพิ่น
เพิ่นมาแล้วบ่
เออเพิ่น
มามื้อใด
แต่สิเนาะ
เออเออ
อืมเคยดินนำกันเนาะ
คือจะสิเพิ่นนะ
มามื้อใดน่ะเฮ้ย
บอกไปสิเพิ่น
บ่มาลิ้นอยู่เรือนกันนี่แล้วก็
โอ
บอกไปสิ้เพิ่นให้บ่ให้
เพิ่นย่างกายไป
อืม ก็แม่นความ
เออ
เออให้แม่นนะเพิ่นน่ะ
ลาว อืมแม่นความลาว
จื่อเนาะว่า
อืม
แม่น
ผู้ใดเป็นกะเทยค่ะ
นางนางทอนน่ะบ่ได้จื่อเพิ่นเพิ่นว่าไผคือบ่เคยเห็นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นน่ะจื่อหมู่อยู่
อืม
ยอมรับว่าเลาจื่อ
หมู่แต่ละคนนี่จักชื่อจื่อเบิดทุกคนเลยเนาะ
แม่น
ความจำดีขนาดเนาะสาวทอง
เออ แม่น เพิ่นก็มัดผมมัดสางเกลี้ยงขนาด
เกลี้ยงไกวเนาะแต่ละมื้อ อือ
เป็นจั่งใดซะ
อาอาบน้ำแล้วบ่นี่น่ะ
มีถงไว้อยู่บ่เงินบัดนี้
อืม
คือว่าเชื่อมั่นเงินเด้เนาะ
ถุงเฮียอยู่เวียงมาแต่เวียงกับถุงเฮีย
อ้าว
เอ้า ซั้งว่า
เฮียบ่เงินเลย
ไปเฮ็ดแนวใดจั่งให้มันเหี่ยน่ะ
อ่ามาแต่เวียง
ใส่ถุงข้างในเขาจับถุงไปหลายคน
เออเงิน
อืม
หลาย
อืม
เหี่ย
คนจับเฮียบ่ถุงกระแตบเลย
เท่าใดเงินเจ้าอันเหี่ยน่ะ
ถุงกระแตบมาสีตำหมู
โอ้ สีตับหมู
อืม
ประมาณส่ำนี้แหละ
อืม
อืม
เออ
ขึ้นรถบ่ ขึ้นรถหลายคนซิงกันขึ้นบ่
เฮียมื้อใดน่ะ
เขาหิ้วถุงไปเอาเลย
อืม
เฮียแต่ว่าเวียงได้สองเดือนสามเดือนเลยเด้
โอ้มาแต่เวียง
อืม
อืม
โดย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  ก็บ่ตินำเพิ่นเนาะ
ไปเฮ็ดหยังอยู่เวียงน่ะ
หลังจากที่ว่าไป
เวียกงานบ้าน
ไปเฮ็ดงานบ้านอยู่เวียง
ปล่อยหมูปล่อยไก่แล้วก็รู้สึกจั่งใดแหน่
มาแล้วเงินเหี่ย
กับอาการของน้องเพิ่นนี่
โอ้ยซับนี่ก็อยู่ก็นั่นซับนี่แหละ
อา
ก็จะได้ส่ำนี้เนาะ
ก็
เออว่าซับนี่แหละแต่ข้างนอกเนาะ
หรือว่ามัน
คือตาคือว่าเห็นเนี่ยคือเห็นก็มือนี่แหละ
หรือว่าจั่งใดเนาะ ยังบ่ได้หั้นบ่
ว่าดีก็คือว่า
หรือว่ามันยังบ่ทันได้หลายมื้อบ่เนาะหาก็ปล่อยมื้อเช้า
นั่นแหละว่าพังเบิ่งไปบ่เนาะเราก็
ก็ปล่อยเช้า
แม่น
เราต้องติดตามอาการไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
ไปเรื่อยนะ
คันก็บ่ ประมาณสองสามมื้อเราก็จั่งว่าไปเนาะ
อืม
แม่น
จั่งว่าเบิ่งหั้นนะ เราก็ยังบ่ฟ้าวเว้า หาก็ปล่อยมื้อเช้านี้เนาะ อืม
ถือว่าอาการนี่ดีขึ้นบ่แม่
เออ
ได้ขึ้น
คือมื้อเช้านี่ก็ซักยายังแม่
เออ
อย่างเอ๊ะ
อ๋อ
ซักยามีแรง
ยามีแรงเนาะ
คือว่าปัว ปัว ปัวประสาทพร้อมบ่ ปัวเส้นประสาทพร้อมบ่
เส้นประสาท
อืมช่วยช่วยกันเนาะแม่เนาะ
ช่วยกันเราก็
เฮ็ดสองทางน่ะมันดีแล้วแม่เอ้ย
เฮ็ด
แม่นอยู่
เพราะว่า
อืมว่าบ่เจ็บหัวเจ็บเหียเลย
อ่า
แม่น เฮ็ดไปเบิ่ง
น้ำยาเส้นประสาทถูก
เนาะเพราะว่า
แม่น
เบิ่ง
กินยาแหน่ ปัวทางตาบ่เห็นแหน่ มันถูกต้องแล้วเนาะ
แม่น แม่น
เฮ็ดเบิดได้นี่บ่
ถ้าว่าเรา
ไปให้สุด ขุดให้ถึงเนาะแม่
เออ
แม่น จั่งว่าหั้นแหละ เฮ็ดไปเบิ่งเนาะ บางเทื่อเราแก้ถูกข้อก็มี คือชุดนี้หั้นนะ
แม่น
คันว่าดีเซาแล้วก็สบายแล้วแม่ก็
เนาะ ก็อิตนแม่เพิ่นเนาะ
โย
นั่งเฝ้าลูกเบิดมื้อเบิดวันเนาะ
แม่น
เยี่ยมโทรมาไปไหม
ไผน่ะ
เยี่ยม
น้องบ่
อ๋อ
อ๋อ อ้าว เพิ่นจักอีกเนาะเพิ่นโทรมาอีก
น้องสาวโทรมาอีกบ่น่ะ
น้องน่ะอยู่ไทยพู้นบ่หรืออยู่สวรรค์
เคยเว้านำน้องอยู่บ่เวลาน้องโทรมาน่ะ
อืม
อืม เพิ่นบ่อยากมาเยี่ยมเจ้าบ่
บ่
อืม เนาะ
อื
น้องก็หาเงินเด้
ม
น้องก็ทันได้มา
เนาะ ทางเพิ่นก็
หันหน้ามาอันใจเพื่อนจีนเนี่ยกูว่าเพื่อนจีนมาดินนำ
ลูกหลายนี่
<laughs>
ฮะ
ลูกหล้าบ่
ลูกหลาพอหมอยนี่
เออ เพิ่นเป็นลูกสาวหล้าเด้
อื ม
ชาวหลาพอหมอ
ลูกสละ
ลูกสาวหล้าพ่อหมอเด้อเฮ้ย
พ่อหมอตั้งชื่อให้บักนาว โฆษณา
มักนาวโฆษณา
แม่น ชื่องามนามก็ม่วน
อ๋อ
พ่อชื่อบุญมากผู้ชกกันมาบ้านทางที่เด้
โอ้
เฮ้ยบุญ
พ่อเพิ่นเป็นโฆษก
อ้วนๆเลยได้อ้วนผู้ชก
อา
เออ
เลย
อ้อ
เนาะ
บุญมา โอ
มาเป็น้ผู้ชกเปิดตู้ในตู้ตุนมีนั่น
โอ้
โอ
ลูก้ตาตุ่น เจ้าจักบ่ตาทองลูกตาตุ่นน่ะ
โฆษก
จัก โฆษกตู้ตาตุ่นบ่ เพิ่นว่าซี้แหละ ข้อยก็บ่รู้คือกัน ทางแม่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ซะแม่
กินแล้ว
กินกับหยัง
ก็คือ
เอาไว้ในเอาไว้แม้เงินน่ะ ลมพัดไปแล้ว ในพื้นสินจัน
มื้อนี้ญาติพี่น้องก็มาหลิ้นมาเยี่ยมหลายบ่แม่
หลาย
โอ
มาบอกเลยไหม
้เนาะ ให้เพิ่นเว้ากับน้องสาวเพิ่นดูหะ
เออให้น้องสาว
มาบอกเลย
ให้เอื้อยเว้านำแหน่ พอมีแรง
อืม เว้านำเอื้อยแหน
น้อง่สาวเพิ่นโทรมานะ
แม่นลางเทื่อเพิ่นคิดถึงให้เพิ่นเว้านำแหน่
มาที่ว่า
มาให้เพิ่นเว้านำโลด
ให้เพิ่นเว้านำโลด เพิ่นอยากเว้านำน้องเพิ่นนั่น
ว่าแม่
อืม
บอกเนี่ย
ว่างเลย
เอามาแม่หำ
มาทายสิดอก
อา
อืม อยากเว้า
ยังไง
อะไรกัน
ยัง
เออถามไถ่กันดูหะ
ยังวะ ตื่น
บ่ได้เห็นหน้ากันแต่โดน
น้องสาวหล้า น้องสาวหล้าบ่
ยังวะ
เป็นจั่งใดเอื้อยเจ้างามขึ้นบ่
อืม
เช้าแล้ว
อา
อืม
อืม ถามเอื้อยแหน่นางเอ้ย
โอเค
อืม
<laughs>
อะฮะ
<laughs>
ได้คนงามแต่เราวะ
ถาม
อืม
บ่ฮ้อนได้
เอ้า จักร้อนร้อนบัดนี้
น้องสาวโทรมาเล่นนำเนาะโทรมา
ร้อนบ่นี่เฮ้ย บอกแหน่เฮ้ย
เยี่ยมเอื้อยเพิ่น
หนาวได้พุ่นน่ะหมู่มาดิสงกรานต์บ่แท้ปีนี้อะ
อืม
อา
หมู่มาบุญในสามบ่บุญในสามได้ซะ
อืม เพิ่นเว้านำน้องเพิ่น
อืม เพิ่นลมกับน้องเพิ่น
แต่คือกันนี่กะ
<laughs>
ปวดนิ้วแล้วกันนะ บิแหละ
เพิ่นเว้ากับน้องเพิ่นถามแล้วบ่ ถามแม่น้องบ่มาบ่
ถามเพิ่นดูเพิ่นบ่คิดฮอดเอื้อยบ่
กินฮอดอยู่บ่แอมกินฮอดอยู่บ่วะกินฮอดเองอยู่บ่
เออ
กินฮอดอยู่บ่
อืมห้องใช้รถ
เออฮ้อง
บ่ได้ยินเพิ่นว่า
<laughs>
เส้นมันกรอบไหมหลายบาทไหมบาท
นี่
เพิ่นงามขึ้นได้ซุมื้อนี้
ว่าไปสหรัฐเอาให้
โอ
ป้า
โอ้้
ว้า
มีแล้ว
มันกรอบก็ไหม
จักมีมีใจเจ้า
ชื่อชื่อพิมพ์
หือ
ผู้บ่าวเพิ่นอยู่สหรัฐพู้น
ผู้บ่าวเพิ่นอยู่สหรัฐ
ชื่อพิมพ์มันผากนมให้กินน่ะ
อ๋อ
ไม่ตัว
<laughs>
มื้อนี้ก็ได้เงินบ่กระไรมื้อนี้ก็
จักเว้าแล้วเพิ่นก็
อา ลมเป็นเนาะเพิ่นก็เนาะ เว้าถูกข้อขนาด
เวียดนามจักแม่นเวียดไทยบ่แม่น
ผู้บ่าวเพิ่นมีใหม่แล้วบ่เดี๋ยวนี้น่ะ ผู้บ่าวเพิ่นน่ะ
อยู่สหรัฐจั่งซี้
บ่
ผัวของซุมเราพู้นเนาะ
เงินนี่แม่ เงินเราเฮียบ่ได้เดี๋ยวเราไปชื่อเต้าเถอะ
เราไปชื่อเต่าเงินเราเฮียบ่ได้
อือ บอกเพิ่นฝากมาให้ใหม่ดู
ฝากไว้ใหม่เด้อ
เฮียชื่อได้ช่วยเงินตัวผ่ามาก็บ่ได้ใช้จังซี่
เดี๋ยวเกมเฮียเนาะ
ยาดอกมันแล้วไป
เงินเดือนเออเพื่อสิออกเนาะ
โอ๊ย เป็นจัก บาดเลาเว้า
บ่ให้แม่เพิ่นเว้าเนาะ
มันแล้วไปนั่นว่ะ
เงิน
เออ
มันยังได้
เหียติ
อืม
ก็เป็นเฮียเฮียยามันบ่ตายหาได้
อ้าว
เด้บัดเลาเว้า
จักแม่เนาะ
โอ้
แม่นความเพิ่นเนาะสะทอง
อืมแม่นความเลาเด้อ
บ่ตายหาใหม่แล้วว่ะ
เฮ็ดจั่งใดซั้นเออ มันเหียแหละ
แม่นความเลา
แต่ผู้แขน
อืม
อ่างนอกบ่
ชาวจีนเพิ่นชาวจีน
<chuckles>
<laughs>
แขนเอาผัวแล้วฉลองปีใหม่แล้วเนาะ
น่าน บัดเลาเว้า
เออ
ผูกแขนอยู่ดีมีแรงก่อนแหละ <laughs>
บอกน้องมาเต้นบ่ บ่มาเต้นบ่ดองเอื้อยว่าซี้ เอากับไผผัวน่ะ
บ่สหรัฐนะ
โอ้ยแล้วตัวที่จักอีกหรอก
เออ
น่าน บัดเลาเว้า <chuckles>
มีเซอร์ไพรส์อีกเดะเพิ่นเนาะ แล้วสิจัดเองเพิ่นว่า
อา <chuckles>
เออ ป๊าด ย้านมักพี่อ้ายเพิ่นว่าเนาะ
มักพี่ไอ้มักลูกน้องเคยได้อีกอะ
อ๋อ
<laughs>
ตอบคืนอีกเนาะ
<laughs> แน่น บัดเลาเฮ็ด เออ เพิ่นได้ลมกับน้องเพิ่นก็หยอกน้องเพิ่นแหน่นะ
แม่น
เพิ่นมักพี่อ้ายเพิ่นก็สิมักน้องเขยเด้บัดนี้เนาะ
อือฮึ
เอาคืนเนาะ
<chuckles>
หันหน้ามาพี่ดีกว่านางมะนาว
หันหน้าให้เบิ่งดูหั้นน้องสาวเจ้าน่ะ งามคือเก่าบ่
บ่แม่นรถเกียร์ฟังที่น้องอยู่ไหนบ่
ลูกชิ้นกันนี่นะลูกชิ้น เดี๋ยวลูกชิ้นได้น่ะ
มี
น้อง
แอม
แต่คนรักคนแพงเอามาฝากเนาะ
ลูกชิ้นนี่นะลูกชิ้นนี่นะมีลูกชิ้นนี่
อาหารแลง
อือ
ไอ้บุญบุญว่าเงินกูหน่อยอันตัวผักเงินมาแล้ว
เออ
เอามาให้
อืม
จักค่ะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นนะ
อืม
เราขายที่ว่ามาหาเรื่อยๆเนาะ
ลูกชิ้น
น้องไปเฮ็ดงานนั่นบ่ ขายลูกชิ้นบ่
อ๋อ
อืม
โอ้เราบ่เฮ็ดงานขายลูกชิ้นกันบ่แม่
อยู่ไทยบ่น้องอะหรืออยู่สวรรค์
อยู่สบายไทย
อยู่ไทย
รถลายแท้แอม
โอ้อยู่ไทย
รถหลายได้เหมือนกัน
อยู่
เออ
อยู่อยู่รักยังอะนะ
ป๊าด
รักยังอยู่ใช่ไหมอยู่เท่เพิ่น
อยู่ไทยบ่
เออ น้องอยู่กรุงเทพพู้นจ้ะ
อืม
หลายได้เหมือนกัน
ทางเพิ่นโทรมาแต่เพิ่นได้ลงกับเอื้อยเพิ่นอยู่บ่แม่
เป็นไร
อยู่เรื่อง
หืม
อ่า
อืม
น้อง
ก็ให้ทางน้องเพิ่นทางน้องเพิ่น
อยู่
หลายคนอยู่สี่สี่คนหาคนหกคน
ลงนำน้องเพิ่นนำเนาะเพื่อว่าอาการของเพิ่นสิได้ดีขึ้นเนาะได้ความรักความ
แม่นต้อง
เพิ่นมาถ่ายคลิปได้
อบอุ่น
แม่น เวลาอั่น
เพิ่นมาถ่ายคลิป
เอื้อยเพิ่น
ชื่อจีน
หันหน้ามาดูน่ะ
ต้อง
มากัน
หน้า
อยู่กระ
อันน่ะ
ให้เบิ่งแหน่น้องสาวนะน้อง
วาง
คือกับ
สาวหันกล้อง
เพิ่น
เอื้อยน่ะ
มาเบิ่งดู
ก็หลายหลายในบ้านเบยนะ
เอา
อ้า แม่นความแท้เห็นบ่ให้จัก
บอก
บอก
บอกฉันบ่จักแต่บ่รู้เลย
น้องก็บ่รู้น้องนะ
อืม
บ่ฮู้กันผู้นี้นี่คือสิฮู้อยู่ผู้นั้นบ่ฮู้ตามเบิ่ง
อืม
เป็นแต่เพิ่นเบิ่งแน่เพิ่นอยากเบิ่ง
ใช้เบิ่งหน้าน้องสาวเจ้านะป้าสบายดีเด้อโอ้งามเหือนกับเอื้อยเนาะ
เด้อ
น้องงามเลยเนาะพู้
เออ
เออ
โอ้เพิ่นจะงามเนาะงามในแนวเอื้อยเนาะ
เอื้อย
<laughs> บ่ได้ลมกับเอื้อย
เห็นบ่แอม
น้องสาวเพิ่น
เออน้องสาวหน้าขาวเปิ้นๆอยู่พุ่นอ้า
อืม แม่น ลมกันโลด
เต็มบ่เนาะ
แม่น <laughs>
เห็นบ่
เต็มจอ
ให้ลมกันโลด เอื้อยจั่งได้ อ่ามีกำลังใจ
น้องก็งามบ่แพ้เอื้อยเลยน้องก็
แล้วก็ ร่าเริง
จะเป็นบ่ได้นะ
แม่น
เพลง
อาการของเพิ่นสิได้ดีขึ้นแล้วก็ได้รับ
แม่นให้ลมโลด
จากความรักความอบอุ่นเนาะแม่เนาะ
แม่นจากครอบครัว แบบนี้นะแม่
แม่น
เว้าค่อยจากับเพิ่นเดี๋ยวค่อยสิดีขึ้นนะ
จากครอบครัว
มันจั่งบ่กดดันเพิ่น
แม่น แม่น
แบบนี้หั้นนะ
ผ่อนคลายให้เพิ่นเครียดเนาะ
เออมันให้ขอมันมันมีหลายอยู่บ่ะ
อืม
มันมีหลายอยู่บ่ะเปลี่ยนกันได้ เปลี่ยนกันบ่ะของทองมาให้ว่านนี่นั่น
<laughs> สีเหลืองเองให้ตัวน่ะ
สิเลือกให้ม่อนแน่น่ะ
โอ้เจ้า
ให้ ให้บ่
ไอ้เด้อ
เข้ากับเลาอยู่
แลกกันบ่น่ะ
เปลี่ยนกัน
แม่น
โอ้โค้งผม
เอ็งเล็บโค้งผม เอ็งให้เพิ่นวานนี้เพิ่น
อ๋อเพิ่นเปลี่ยนเอาสีขาวนี่
แม่นเพิ่นเป็นกับน้องเพิ่น
เราเสียมีสัญญา
แม่นอยู่
มีสัญญาณ
บ่มีสัญญาณก็จักอีกบัดนี้
แม่นความเลาเว้ย
ป๊า
มีสัญญาณว่ะ
เนาะสาวทองเฮาโลดมีแต่ว่ามันเป็นหยังมันเป็นหยังเนาะเพิ่นบ่รู้จักว่ามีสัญญาณบัดนี้
เออ นี่แบบใดก็ได้
มาแต่ละมื้อนี่เกลี้ยงไกวแต่งตัวทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
กินข้าวกับยังจะถามน้องแม่ตัว
แม่น
กินข้าวแอม
อืม
กินข้าวแม่งมื้อนี้
อืม
กินข้าวปุ้น
นี่เป็นในเรือนของสาวเต้า เอ้ย สาวมะนาวเพิ่น
นี่ทางเรือนทางซานเพิ่นปัดเป็นระเบียบเนาะแปลน
อืม
แม่น
หูแปลนตาบัดนี้เนาะเป็นข้าวสารยูทูบเบอร์มาให้เพิ่นพู้นเนาะก็ดีอกดีใจนำเนาะที่ว่ามีคนรักคนแพงทางน้อง
อืม แม่นมีการช่วยเหลือมาเนาะ
แม่น
งามอยู่
มีการช่วยเหลือเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
เอามาให้เด้อแอมเด้อ
แม่น
ยัง
เอามาให้เด้อว่ะ
ยัง
เป็นหยังอั่น
ทำ
หะ
ทำบ่
คำ
อืม
แบบเนี้ยก่อนนะมัน
อ๋อ
เด้ จั่งใดน้องเพิ่นก็
ชื่ออะไร
เบียดมาก็หลายหนึงเบียดน่ะ
สิมา
อ๋อ เพิ่นเอามาแต่ไสเดียน่ะ
ทำ
ป๊าด
เออ
เอามาให้เอื้อยบ่
สายแคนนั่นน่ะ
ต้อนรับขวัญเอื้อยปีใหม่เด้อ ฝากมาให้เพิ่นเด้อ
อืม
<chuckles>
น่า จักหน่อยก็
ปกปักรักษาเพิ่นเนาะ
แม่น แล้ว ดีแล้วเด้อ จักหน่อยก็น้องสิเอาเครื่องมาให้
เอ้ย
อืม ดีให้เซาเนาะ
อันนี้แหละ เว้าง่ายง่ายก็เรา อ่า ทางครอบครัวให้ความรักความแพง
อืม
ก็สิดีขึ้นบัดนี้ค่อยเว้าค่อยจาเอา
มีแต่ค่อยค่อยเว้านำเพิ่นเนาะแม่เนาะ
เพราะว่าเลาก็เป็นคนมักญ้องแหน่แม่น
มีแต่ค่อยยั่วค่อยออยแหละเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นเป็นคนมักย้องเนาะ ต้องค่อยเว้านำเพิ่น
แม่น แม่น
ถ้าว่าเสียงดังใส่เพิ่นเพิ่นสิย้านเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นแนวนี้
แม่น แม่น
ตัดได้
ตัดยังตัดผม
ตัดผม
ตัดอีกได้
ตัดอีกแล้ว
เอานั่งดีดีน้องหล่ะ
โอเค เออ นั่นล่ะ
อืม
บัดผมเอื้อยหรือผมยาวเนาะ บัดหัวน้องหัวล้านเนาะ ป๊าด เพิ่นใช้สมองหลายค้าขายเนาะ
ช่าง
แม่น
ชาหวานยาชาหัวก็ถูกว่า
มึงกินปิ้งนัวหลายจังแอม
เอ้า
กินเป็นนัวหลายก็เผ็ดบ่ซั่น
ปิ้งนัวหลายจัง
ว่ากินหลายแซ่บหลายนะ
กินแป้งนัวหลายผมหล่นเนาะ
เออ
ข้อยก็ว่าใส่หลายแซ่
<laughs>
น้องเพิ่นก็ไปหาเงินอยู่ไทยไปหลายปีเติบ
บหลายผัว
หมอห่างไปปีนี่ปี
ไปปีนี้
ถ้าก็ไป
ที่
แต่เก่า
ตอน
ที่ง่ายฉบัน
แต่ที่เฮ็ดอยู่สวรรค์
อ๋อ
อืม บ่ค่อยเห็นเพิ่นอยู่บ้านเนาะ
เนาะ เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เพื่อส่งเงินส่งคำมาให้เอื้อยกับแม่หั้นแหละ
พออาศัยแบบได้ต่อยาบ่
อืม
บ่ได้ต่อยา
อืม
ฝากมาบางที่นี่บางช่องมืออยู่สองพันน่ะ
คือทางยาเพิ่นนี่ยังหลายบ่แม่
อืม
เป็นเถาะ
เพิ่นสิไปยาของน้อง
ยังบ่หลายยังกินได้สองมื้อสามมื้อก็เบิดไปจัก
อ๋อ แล้วมื้อใดสิได้ไปต่อ
ฮ้อนได้
รู้แล้วบ่
จักเลยฟัง
อยากน้ำคำผู้ใดจะอาบอ่ะ
ทางแม่
จะอาบน้ำอยู่มื้อนี้น่ะ
ต่อยาอย่างต่อเนื่องบ่ให้เพิ่นขาดเด้อ
แม่นเนาะ
เพราะว่าอาการของน้องเพิ่นเริ่มไข้ขึ้นแล้วเนาะ
แม่น ก็ยอมรับว่าดีขึ้นนะ
เพราะว่าเราก็แก้ไปนำหลายอย่าง
แม่น
แต่ก่อนนี้เรายังบ่รู้ให้กินแต่ยาเนาะ แต่ตอนนี้เราก็ได้แก้ไป
แม่น
ฟังนะบอกบอกเอ้ยแน่มันทับเตานะสิดอกอันตื่นไปทับบ่แตกเดี๋ยวบอกแน่
นำแล้ว
เตาเตือเฮ็ดทับบ่แตกได้แอม
อ๋อ
เอ้า เป็นหยังคือบ่แตกอะนะ
เตือเฮ็ดเตาทับบ่แตก
จักปีแล้วแม่เตา
เอาหมูไปปล่อยกับไก่มื้อนี้น่ะ
หากระเพาะหาการเฮ็ดมันนะหากระเพาะคือเดียวนี่แหละ
หมูกับไก่ปล่อยมื้อนี้น่ะ
เต้าใหญ่เติบบ่
อ้าว
ไปเฮ็ด
ได้ดอกสองศอกสามศอก
อ๋อ
อ้าว
อ่ะเว้านำเว้านำในเพิ่นเด้อ
คือเตะเนาะ
ทับบ่แตกติแม่
เฮ็ดเตา เฮ็ดเตาเฮ็ดถ่านนี่
มันคือบ่แตก
เตาเฮ็ดท่าเฮ็ดบ่แตกทับบ่แตกเพิ่นให้ไปทับเตาก็ทับบ่แตก
เอ้า
เออ
เอาชิมจกชับก็ชับเมื่อยน่ะไม้ชื่อ
โอ
อ้าวคือช่างว่าแท้
้ ช่างว่า
ฮะ
มัน มันบ่แตกเลยบ่เตาน่ะ
ก็บ่แตกอีกแล้ว อืม
อั่น ตอนนี้หาแตกแล้วบ่หรือว่ายังคือ
เออ
ยังบ่แตก
ยัง
เก่า
ยาเลย
บ่แตกอยู่เด้อเฮ้ย
คือทางแม่ได้ให้คนอื่นทับหรือบ่หรือว่ามีแต่น้อง
เออ
ยังบ่ให้คนอื่นทับ
ชาย ลองเบิ่งใหม่เด้อ บ่ซั้นก็ทางแม่ก็ไป
เนาะลองเบิ่งลองเบิ่ง
ทับเตาทับบ่แตก
ดูใหม่เนาะ
ทับเตา
หั้นนะ
เต๋อ
เบิ่งหมอบ่
คือ
เพิ่นให้ทับเตาบ่
ตื่นไปทับเช้านี่บ่มีว่าไปทับ
แม่นก็คือว่า
เอาบ่ต้องไปเมียนน่ะเพิ่นว่า
เตาเนาะ
ปกติข้อยคือว่าเสือเนาะ
โอ้
อืม
ไปเบิ่งหมอแล้วว่าให้ทับเตา
แม่นเตานี่เราย้านมันลุ ง่ายง่ายเนาะ อันแต่นี่แตกมันก็โจ้ คือว่าซั้ง
เตาก็บ่ได้ใหญ่นะประมาณทาน
น้องเอาไปวัดก็เมื่อยวัดเลยเอาจกวัดบ่แตก
ศอกบ่ได้ว่าซะ
เบิ่งมันทำนะ
โอ้ ประมาณสองศอกก็จะบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เออ
หมู่ก็ไปเป็นโตแล้วเช้านี่
อืม
ไก่ก็ตัวนึงเอาไปปล่อย
แบบไปจกบ่อนเพื่อนเพิ่นอยู่
อืม
ปล่อยมันไปเลยนะนะมันมา
โอ้ไป เพิ่นว่านะ ขี้ดินเรือนเพิ่นอยู่
รูดไปตามดินเด้ เพิ่นรูดไปตามดิน
อ๋อ
อืม
อืม
เงือก
เงื้อ
มาแต่คลองพุ่น
โอ้ แล้วเพิ่นไปจกดินเพิ่น ดินเรือนเพิ่นแนวนี้บ่
ตอนนี้หั้นยังบ่แตกเนาะ
อยู่ไปทำบ่แล้วนะเองน่ะ
อ๋อ
อืม
มันเฮ็ดอยู่ไปทำเบิด
เดี๋ยวนี้หั้นได้โตค่ะ
อืม
แล้วไปหมอไปเบิ่งแล้วเพิ่นว่า อั่น เป็นนำอันนั้นบ่ เป็นนำเต่า
อืม
แนวใดแหละคือว่า
เออแล้วให้ไปทุบ
แหวนหมั้นผู้บอกผู้บ่าวมาใช่โตเว้านะ
มา
มีย้อนให้
แล้วก็คือว่าไผไผสิมาขอโตซะ
เออ ผู้บ่าวสิมาขอบ่
แล้วเจ๊คือบ่ว่าคนไล่
มี
ได้เป็นลูกไผ่
มีผู้บ่าวสิมาขอ
อืม
ยิบไปเด้อสิเจ้าน่ะเด้อ
ปู่นี่ได้เป็นลูกไผ่
หีบอยู่เพิ่นหีบอยู่ โอเค เออ
ไผอยากได้เป็นลูกไผ่น่ะ
คนอยู่สหรัฐ
โอ
อื้ ม โตเฮ็ดหน้าเห็นตาเพิ่น
ไผก็มักสิเชื่อของเมาชื่อ
โอ้
คนงามอะเนาะไผสิบ่มัก
คนงามเนาะ
แม่นความเลาอยู่เฮ้ย
คนหล่อยอยู่นี่น่ะ
โตโตก็งามคือกัน
เออ เบิดอันนี้ไผงาม
<laughs> หากบ่มีผู้มัก
เบิดอันนี้ไผงามชี้มือขึ้นดู
กันถ้าบ่มีผู้มักคือโตเนาะ
เบิดนำนี้ไผงามยกมือขึ้นดู
เบิดนี้ไผงามยกมือขึ้น
ไผงามแล้วยกมือขึ้น
งามเบิด
งามเบิด
ไผงามยกมือขึ้นน่ะผู้นี้ซะ <laughs>
อ้าว
ใช้จีนอยู่ก่อนบ่
ยกมือได้
อื
ข้อยว่ามีสาวเต้าในงามหมู่สาวมะนาวเนาะ
ม
เบิดนำนี้
แม่น เลาก็บ่ร่อยเดะเฮ้ย
งามคือกัน
แม่น
ขนาดยังบ่อาบน้ำเลยนี่นะ <laughs>
แม่น
แล้วไผ่ก็หาก็เมื่อที่นี้อ่ะนะ
อืม เว้าง่ายง่ายคันเพิ่นน่ะอยากได้เป็นลูกไผ่บ่เดี๋ยวนี้นะ
อืมทาง
แล้วเพิ่นสิมาขอคันว่าโตเอานะ
โอ
มักเพิ่นอยู่บ่
้
มักอยู่
เจ้าเห็นหน้าตาเพิ่นน่ะ
มะ
เคยเห็นกันแล้วบ่
บ่
เป็นเนี่ย
เห็นอยู่ไสน่ะ
น้องพี่น้องได้เนี่ย
โอ้
แหน่บัดเลาเว้าเนาะ
ก็ไปกินกินข้าวกัน
โอ้
กินข้าวนำกัน
ไผ่ไผ่ชู
อื
อ๋อ
ม
เพิ่นจักเบิด
เออผู้ที่อยากเป็นลูกไผนะ
ไผ่ชูกับไผ่ชูเลย
ผู้บ่าวเพิ่นนั่นน่ะเฮ้ย
ผู้บ่าวคน
เออเห็นกับนะ อ๋อ
เพิ่นก็มีผู้บอกผู้บ่าวอยากมาขอกมาขอ หากเพิ่นน่ะคาแต่เพิ่นบ่เอา
อืมเซา
แม่น
ก็เว้า
ไวๆเด้อซั้นเด้อ
ให้เซาไวไวเราจั่งเอาเนาะผูกคอต่อกันเรียบร้อยแล้วก็มีลูกมี
ยังบ่ถูกใจบ่จังบ่เอานะ
คันว่ามีข่าวดีก็บอกซุมข้อยนำเดะ
เต้า ลืมเด้อเฮ้ยเด้อ
สิมาผูกแขนให้นี่
เอ็งสิมาล้างถ้วยให้ดอก
แม่น
<laughs>
ข้อยสิซอยผักให้
ให้มาบ่แหละมาล้างถ้วยให้เนาะ
เอ้ยมาก็มา
เอ้า มาล้างถ้วยล้างบวงให้เฮ้ย
ตู้เอาท่าเนี่ยเปิดอย่างไร
บ่ได้หนาวเลยพุ่นนะ
แม่นความโอ๊ย
สิให้สาวทองได้มาแต่งหน้าให้เลาเป็นช่างเสริมสวย
เอาฮอด
อืม
ให้แต่งบ่ล่ะเฮ้ย
ฮะ
แต่งบ่หน้าซะมื้ออื่นสิแต่งหน้าให้
ลมบ่ อยู่พี่บัดฮ้อนนั่น
มื้อหน้าที่ลงมาให้เด้อ
ยาดม
เอ้า
พี่ฮ้อนได้บัดนี้
บ่
เอาตัวก็ได้ปะ
อื้อ ของเอ็งดม
บ่แล้ว
อยากได้
แล้ว
ใส่เลย
ยาดม
เอ็งใช้แล้ว เอ็งสิซื้อมาให้ใหม่
สกปรกซื้อใหม่
เออ
มื้ออื่นก่อนเนาะจะท้อง
โลดเนาะ
มื้ออื่นเอ็งสิซื้อมาให้เอา
อืม
แม่น
เด้อ
เวลาเองไปวิ่งนี่ไปดมยามองเมง้
โอ
อ้าวโตบ่ได้มี
แม่นความเพิ่นเนาะ
เป็นเป็นวิน
บ่ซะเฮ้ย
อืม
อยู่บ่
หั้นเดะ
มันมี
เป็นวินอยู่บ่ มักเป็นวินอยู่บ่
อืมไปมืดตามืดมาอะไรกะ
เออ เวลาลุกขึ้นบ่
มื้ออื่น เพิ่นอยากได้อันนี้ มื้ออื่นเจ้า สาวเหมยสิซื้อมาให้เพิ่น
เออ
เพราะว่าเพิ่นมักวินหัว
อันนี้อะสาวทองเพิ่นแดกนำผู้ดังเพิ่นหลายแล้วเนาะ
เพิ่นอยากได้ยาดมนะ
แม่น เราก็เลยบ่ให้
เป็นวิน
เพราะมันสิเป็นติดต่อกัน
มา
มันสิเป็นโรคติดต่อเนาะ
แม่น
ทางเฮาก็บ่หนาวปานใดบัดนี้พูดบ่หนาวเป็นชาวบ้านนะ
เสมย เป็นโรคหยังบ่จัก
ทางเราก็
บ่
<laughs>
มื้อนี้เนาะแต่ว่า
เนาะบ่ได้เนาะ
เว้าหยอกกันเนาะพ่อ
เริ่มร้อนแล้ว
โอ้ยเราก็ซื้อให้หั้นนะ
แม่พี่น้อง
คือว่าสิซื้อหยังแหน่ สิซื้อตั้งให้โตเนาะ เอ็งลืมโต ตัวตั้งหยังกาดาวเนาะ
โอ้ เพิ่นอยากได้ต่างบ่
สีดำ แม่น ตั้งสี สีดำกาดาวเพิ่นว่า
อ่าเป็นย่อยบ่หรือเอาแบบใด
เป็นดอกอันนี้
เป็นญ้อยเป็นหยังเฮ้ย
นะครับเมื่อกี้นี่
เป็นเป็นดอกเนาะ
เขา
โอ้ เป็น เอาพอแต่เป็นต่างมา
ม่อนก็หากเมื่อพวกมันก็มี
โอเค
อืม
เฮ้ยเอาไป
น้ำไม่ดมไม่น้ำเลย
มา
เอ้า เพิ่นก็ได้ไป
เอ้า
เวียนหัวบ่
ซะ
เฮ้ยให้เพิ่นแหน่
ตอนนี้น่ะเป็นแนวใดตอนนี้น่ะ
ให้เพิ่นแหน่ตัวอยู่ใกล้นะ
เจ้าก็หยับไปใกล้เพิ่นแหน่
ม่อนก็หากเมื่อมาแต่เช้าก็แม่
อา
อืม ย้านเป็นวินเพิ่นว่าเนาะ
หอมบ่หอมเลยเนาะ
เพิ่นอยากได้ยาดม
อืม ใส่โลด
เบิดแล้วบ่จัก
บ่ได้อยู่ เอามาเลย
นี่ตอนค่ำมันมาใส่บาตรบ่ได้
โอเค หอมอยู่บ่เฮ้ย
ตอนค่ำตอนสามโมงจักเมื่อวานนี่
นั่นแหละมื้ออื่นสิซื้อมาให้
ได้ดอกมอน
ตัวบ่บอกอีกเนาะว่าตัวอยากได้ยาดม
มื้อนี้มันไปดิ้นบอกมันว่า
มื้ออื่นจั่งซื้อมาให้เพิ่นเนาะ
มารับเอาแม่อ่อนอยู่เฮือน
แม่นมื้อนี้ซื้อมาให้ เอ้า
อ่อนไปดิ้นเอารถไปยังบ่มา
ทางเราก็สิได้พากันขอตัวเมือเดะเนาะ
แม่น เราอยาก
เราก็สิได้มาเวียนมาเบิ่งเพิ่นนะว่าเป็นจั่งใดหั้นนะ
แม่น
ได้ยินข่าวคราวนะ
มาเบิ่งอาการ
มาเบิ่งอาการเพิ่นกับ
กับ
สาว
พา
พาเพื่อนเพิ่นมา
มะนาว บักนาวเนาะ
แม่นก็พาเพื่อนเพิ่นมาเยี่ยมแหน่เพิ่นอ
โอ้นี่เนาะ อ่ะสบายดีเด้อ
แม่น
ยากมาเบิ่ง
สาวจีน โอ้เพิ่นเป็นเพื่อนของน้องบักนาวเนาะ
สบายดีเด้ อแม่น
แม่น
สบายจากจีนเนาะ
สบายดีเด้
แม่
เพิ่นก็ว่าเป็นเด็กเนาะเพิ่นจึงมาลิ้นน้ำน้องมะนาว
อ แม่นมาเทื่อ
แม่น ก็อยากหั้นแหล
มาก็ ขอตัวเมือ
ก็
ะ
ก่อนเนาะ
เห็นอยู่เนาะเห็นย่างในอั่น
ก็ขอให้น้องเพิ่นหาย
บ้านอยู่หั้นนะคิดว่าบ่ได้เป็นหยัง
เนาะ ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ
อืม
อ่าสบายดีสี
สบายด
แม่นขอตัวกลับก่อนเด้อเว้นเด้อ
บายดี
โดยสบายดี
สบายดีนะ
อ่ะ สบายดีเด้อทางแม่เด้อ
โบกมืองามๆแหน่ปิดคลิปงามๆแหน่
โดย
โบกมือลา
โอเค สบายดี